มีพลังงานบางอย่างที่อยู่นอกโลก อยู่ในจักรวาล อยากติดต่อสื่อสารกับคุณ หรือว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่เชื่อมโยงกับพลังงานนอกโลกได้ดี สามารถเชื่อมโยงกับพลังงานที่มองไม่เห็นได้ดีมาก อีกนัยยะหนึ่ง คนที่ดูคลิปนี้อาจจะเชื่อในเรื่องของพลังงานจักรวาล เชื่อในเรื่องของ higher self แม่ไกอา หรืออาจจะเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตาย ออมมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีจิตสัมผัสเชื่อมโยงถึงพลังงานได้ดีมาก แล้วตัวคุณเองเป็นคนที่รู้ดีทุกอย่างว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณ หรือว่าคุณรู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับโลกของเรา ในบางเคสพยายามที่จะใช้เซนส์ในการสื่อสารกับพลังงาน เพื่อให้คุณได้รู้ล่วงหน้าได้มากที่สุด แต่ว่าด้วยความที่ตัวคุณเองยังไม่มั่นใจว่าไอ้สิ่งที่คุณสัมผัสหรือว่ารู้นั้นน่ะ มันแม่นยำจริงไหม มันใช่หรือเปล่า บางคนก็เลยอาจจะไม่ได้สื่อสารสิ่งที่คุณรู้หรือสัมผัสได้กับคนทั่วไป แต่ว่าคลิปนี้ออมมีความรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นคนลักษณะแบบนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาววันเสาร์ก็ได้นะคะ เป็นชาวมังกรก็ได้นะคะ เอ่อ เป็นคนที่เชื่อในเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวแน่ๆเลยนะ ออมมีความรู้สึกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ออมมีความรู้สึกว่าพลังงานที่อยากสื่อสารกับคุณน่ะ มี มีอะไรบางอย่างที่เขาอยากให้คุณได้รู้อะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ออมมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยากสื่อสารกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับนอกโลกนะคะ หรือว่า higher self นะคะ แม่ไกอา นะคะ หรือว่าเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูด หรือว่าพลังงานจักรวาลนะคะ คลิปนี้เป็นของคุณเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ออมเปิดได้ใบแรกที่ออมสุ่มได้มันเป็น the world นะนะคะ อ่ะ ลองดูถ้าเกิดว่าสิ่งที่ออมพูดไปมันตรงกับคุณนะคะ ไปต่อได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าพลังงานที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ เขาเป็นใครนะคะ พลังงานที่อยากจะสื่อสารกับคนที่ดูคลิปนี้ค่ะ เขาเป็นใครนะ โอ้โห Ace of Wands เอ่อ บางคนชอบเรื่องนกฟีนิกซ์หรือเปล่านะคะ บางคนเชื่อเรื่องนกฟีนิกซ์หรือว่าบางคนรู้สึกว่าชีวิตเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นับครั้งไม่ถ้วนแล้วอะแสดงว่าคนที่เกิด คนที่ดูคลิปนี้นะคะ เป็นคนที่เกิดมาแล้วเหมือนกับเจอเรื่องอะไรที่เหมือนกับต้องกลายเป็นเถ้าถ่านอะแล้วก็ต้องแบบว่าลุกขึ้นมานะคะ เหมือนนกฟีนิกซ์อะเหมือนแมวเก้าชีวิตหรืออะไรอย่างนี้ไหมคนที่ดูคลิปนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าใครอยากสื่อสารกับคุณบางทีอาจจะเป็นพลังงานเป็นจิตวิญญาณ บางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองในอนาคตนะ ที่อยากสื่อสารกับคุณนะคะ เป็น higher self ก็ได้หรือว่าเป็นตัวคุณในอนาคตที่แบบ ได้ผ่านจุดนี้ไปแล้วอะผ่านจุดนี้แล้วก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วนะคะ คือล้ำหน้าคุณไปหนึ่งก้าวนะคะ บางทีอาจจะเป็นสิ่งนั้นพลังงานนั้นที่อยากสื่อสารกับคุณนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะออมขออนุญาตทายในลักษณะที่คนที่เคยมีผูกพันกับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าชนิดใดก็ตามนะคะ เคยผูกพันกับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าชนิดใดก็ตามแต่ในรูปนี้จะเป็นนกแค่นั้นเองนะคะ แล้วอาจจะล่วงลับไปแล้วนะคะ น้องกับดาวไปแล้วนะคะ บางทีน้องอาจจะอยากมาสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นพลังงานในลักษณะของจิตวิญญาณนะคะ ที่เป็นสัตว์ที่ผูกพันรักกับคุณมากๆเลย ถ้าไม่อย่างนั้นคือเป็นเป็นตัวคุณอะที่ผ่านจุดเนี้ยเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งไปแล้วนะคะ แล้วต้องการมาสื่อสารกับคุณนะอ่ะเรามาดูซิว่าพลังงานนั้นอยากสื่อสารอะไรกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานนั้นอยากสื่อสารกับคุณว่า โห Seven of Swords นะคะออมมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะบอกว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณมองไม่เห็น สิ่งที่คุณเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง และสิ่งที่คุณมองไม่เห็นทุกอย่างนะคะ คุณอาจจะยังติดอยู่ในโลกสามมิติ หรือว่ายังติดความคิดอะไรบางอย่างอยู่เนาะนะคะ ยังยังไม่สามารถที่จะสัมผัสกับเขาเรียกว่าพลังงานนะคะ ที่คุณอาจจะเชื่อถืออยู่อะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ผมพูดไปแล้วนะ แต่ว่ามันติดตรงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งหรือแบบว่าเฮ้ยคุณยังไม่ได้หลุดออกจากความคิดในในเรื่องของโลกสามมิติมากนักนะคะ พลังงานนั้นอยากสื่อสารกับคุณว่ามันมีอะไรที่คุณยังไม่รู้หรือยังมองไม่เห็นนะคะ อยู่อีกหลายอย่างเลยนะคะ อยากจะบอกคุณว่ามันไม่ได้มีแค่โลกสามมิติที่คุณเห็นนะ มันยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกนะคะ อยากบอกอะไรอีก King of Cups นะคะ เอ่อออมมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะบอกว่า เขาว่าอาจจะเป็นตัวตนของคุณที่ก้าวไปอีก step หนึ่งแล้วก็ได้นะคะ เออ หรืออาจจะเป็นพลังงานบางอย่างที่ออมบอกออมมองว่าเขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขายังห่วงคุณอยู่เสมอนะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นสัตว์ที่ผูกพันกับคุณใช่ไหมหรือว่าจะเป็นตัวตนของคุณที่ up step คือ up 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 level ไปแล้วอะ level up ล้ำหน้าคุณไปแล้วอะเขาบอกเขาเป็นห่วงคุณในตอนเนี้ย เป็นห่วงความคิดคุณ เป็นห่วงเรื่องความเชื่อนะคะ ว่าตัวคุณเองจะสามารถออกจากความคิดที่คุณแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งตรงนั้นได้ไหม เพราะว่าคือเขาอยากจะบอกว่าเขาเป็นห่วงคุณมาก แล้วถ้าเกิดว่าคุณสามารถสัมผัสถึงเขาได้นะคะ พลังงานนั้นอยากจะบอกว่า เอ้ยเขาเป็นห่วงคุณนะ ยังเป็นห่วงคุณเสมอเลยนะคะ แล้วก็น่าจะเฝ้าเฝ้าดูคุณอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ที่คุณไม่เห็นเขาเนี่ยแหละ แอบเฝ้ามองดูอยู่ แอบเป็นห่วงอยู่ อืม แล้วจะบอกอะไรอีก อยากจะบอกอะไรอีก อยากจะบอกอะไรอีก The Star โอ้โห บางคนเชื่อเรื่อง Star Seed หรือเปล่านะคะ บางคนที่ดูคลิปนี้เชื่อเรื่องเอ่อ Star Seed Light Worker หรือว่าคุณเองอาจจะเป็นก็ได้นะคะ บางคนมีความเชื่อว่าไม่ได้มาจากโลกนี้ด้วยซ้ำไป แล้วเขาก็อยากจะบอกแบบนั้นค่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขารอคุณนะคะ อยู่แบบอีกมิติหนึ่ง <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหม เขารอคุณอยู่ในที่ที่คุณอาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่ามีโลกนั้นอยู่จริง เขาอาจจะอยากบอกคุณว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แบบตัวคุณจากมาหรือตัวคุณเป็นที่แบบมัน มันคุณอาจจะไม่เชื่อเลยก็ได้ ว่ามันมีมิตินั้นอยู่มันมีโลกนั้นอยู่นะคะ และเขาน่าจะเนี่ยเขาอยากจะบอกว่าคุณว่าเขาเขารอคุณอยู่อ่ะ เขารอคุณอยู่นะคะ อีกซีกโลกหนึ่งอีกมิติหนึ่งนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ The Star นะคะ แสดงว่า แสดงว่ามันต้องมีนัยยะอะไรสำคัญแน่ๆเลย คุณอาจจะเป็น Star Seed Light Worker เกิดมาเพื่อเสียสละให้ผู้คนหรือเปล่า คุณอาจจะต้องเกิดมาทำภารกิจอะไรบางอย่างที่แบบเห็นแก่ตัวไม่ได้อะต้องใจดีมีเมตตาไหมอะไรเงี้ยนะ เออ ต้องเสียสละอยู่เสมอเลยหรือเปล่านะคะ เขาอยากบอกอะไรอีกค่ะ Page of Cups นะคะ เขาอยากให้คุณ เขาอยากให้คุณเชื่อแบบประมาณว่ามั่นใจหน่อยว่า ตัวคุณอ่อนโยน แล้วก็มีเมตตาได้จริงๆนะ ตัวคุณสามารถเป็นใครบางคนค่ะ ที่เสียสละได้อย่างอ่อนโยนนะคะ มีเมตตา แล้วก็เหมือนกับคุณ พูดตรงๆคือคุณเหมือน ไม่ใช่จิตวิญญาณที่อยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ เออ แล้วเขาเป็นห่วงแล้วก็รอคุณ แล้วเขาก็อยาก อยากให้คุณรู้ว่าเขา เขารักคุณ อืม ถ้าเป็นสัตว์ สัตว์เลี้ยงที่ ที่ตายไปแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยเขารักคุณนะ ทั้งเป็นห่วงทั้งรักเลยนะคะ คอยเฝ้ามองดูอยู่เสมอ แล้วก็ถ้าเป็นตัวตนของคุณที่ เอ่อ level up ไปแล้วอ่ะ เขาก็บอกว่า เฮ้ย เขาเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็อยากให้คุณเหมือนให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คือโลกสามมิติอ่ะ มันอาจจะทำให้คนที่กดเข้ามาดูคลิปเนี้ย รู้สึกว่าบางทีเรามีความอาฆาต มีความพยาบาท มีความ มันเป็นกิเลสอะเนาะนะคะ ที่เราแบบรักโลภโกรธหลงอะ แต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ย อยากให้คุณรู้เอาไว้ว่าตัวคุณสามารถที่จะให้อภัย เป็นผู้เสียสละในการที่จะให้อภัยคนได้อย่างลึกซึ้งเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับคุณเกิดมาเพื่อที่จะแบบ เป็นคนใจดีมีเมตตาเนาะ เป็นไพ่แห่งการเสียสละและใจดีมีเมตตาขึ้นมาทั้งนั้นเลยอะ อืม แล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีกคะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก Three of Pentacles เนี่ย คือคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้คุณมักจะมีแบบเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือปีศาจหรือ devil หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่คอยแบบจ้องนะคะ จะทำทำทำให้คุณแบบ ไม่ยอมให้คุณมี ไม่ยอมให้คุณมีจิตใจที่อ่อนโยนนะนะ เออ คือเขาอาจจะอยากบอกคุณว่าให้ระวังตัวร้ายในในในหัวคุณอะระวังแพ้เสียงในหัวนะอย่างเงี้ย ระวังแพ้เสียงในหัวนะ มันมีเจ้ากรรมนายเวรนะ มันมีแบบตัวร้ายคอยกระซิบอยู่นะ ให้เราอะเป็นคนที่แบบจุดไฟกิเลสในใจขึ้นมาเสมอเลย ระวังแพ้เสียงในหัวนะ อย่างนี้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก นี่ไง Ten of Swords เห็นปะ แล้วเวลาคุณแพ้เสียงในหัว สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตคุณ เสียงในหัวนั้นมันจะเป็นเสียงในด้านที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เป็นด้านของความพยาบาท อิจฉาริษยา เป็นด้านที่แบบถ้าคุณไปฟังนะ ชีวิตคุณจะไม่ดีค่ะ จากพลังงานของนางฟ้าเทวดา เออ มันจะกลายเป็นสิบดาบเลย คุณสามารถทำให้เกิดเรื่องแย่ๆขึ้นในชีวิตได้เลยอะไม่ว่าจะเป็นการทำให้ตัวเองป่วยก็ตามนะ เออทำให้ตัวเองป่วย หรือทำให้แบบความสัมพันธ์เลวร้ายกับผู้คนน่ะ เขาอยากบอกอะไรอีก Temperance นะคะว่าเออ เนี่ย อยากให้เราแบบเขาเป็นภาษาเขาก็เรียกปฏิบัติธรรมเนาะ คือแบบเห็นเสียงในหัวให้ได้ว่าเขาบอกให้เราในด้านดีหรือไม่ดีอะอยากให้แบบค่อยๆเยียวยาค่ะ เยียวยาตัวเอง เยียวยาเสียงในหัว เยียวยาเสียงกระซิบจากปีศาจอะนะคะ แบบค่อยๆเยียวยาแบบอย่าอย่าแพ้เสียงในหัวตัวเองนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆฝึก ถ้าเป็นภาษาพุทธก็คือเคยฝึกปฏิบัติไปนะเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ The Hermit พูดเรื่องปฏิบัติเถอะ The Hermit ก็มาเลยอะคือออมมีความรู้สึกเพื่อนๆที่ดูคลิปเนี้ย เฉพาะกลุ่มมากๆเลย เอาว่าคนดูคลิปนี้คงไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆเกิดมาเพื่อแบบเนี่ย เหมือน lone wolf เหมือนแบบหมาป่าผู้เดียวดายเหมือนเกิดมาเพื่อที่จะแบบเกิดคนเดียวตายคนเดียวอ่ะ บางคนเชื่อเชื่อตรรกะ เชื่อสัจธรรมนั้นด้วยซ้ำว่าแบบเฮ้ยเราเกิดมาคนเดียวเราก็ต้องตายคนเดียวนะ เส้นทางที่เพื่อนๆเดินนะคะ มันเหมือนมันต้องใช้จิตใจที่กล้าหาญเนาะในการที่เราจะเดินสายเนี้ย คือบางคนก็จะแบบเป็นนักปฏิบัติธรรมตัดกิเลสตัวเองไปเลย แต่ว่าบางคนก็จะออกแนวแบบเฮ้ยแบบรู้อะว่าฉันเป็นคนแบบ introvert โลกส่วนตัวสูงอะแต่เหตุที่มันเกิดสิ่งนั้นขึ้นเพื่ออะไร เพื่อให้คุณได้เยียวยาตัวเอง เพื่อให้คุณแบบ เห็นเสียงในหัวของตัวเองว่ามันสั่งให้คุณไปด้านดีหรือมันเป็นด้านด้านที่ไม่ดีอะนะคะ แล้วซึ่งออมว่าตัวตนของคุณที่ level up ไปแล้วอะเขาต้องไปอยู่ในจุดไหนสักจุดหนึ่งที่มาบอกคุณแบบนี้เดี๋ยวออมจะเปิดให้ แล้วถ้าเขาเป็นสัตว์ที่เขารักคุณมากๆนะคะเขาก็เห็นว่าคุณนะอาจจะมีด้านมืดด้านสว่างในตัวเองนะคะ แล้วเขาก็พยายามอยากบอกว่า เออมีป้านะ แบบเนี่ยระวังนะเสียงในหัวของมีเสียงในหัวของป้ามันจะทำให้อะไรอะไรแย่ไปหมดเลยนะมีกับป้าต้องระวังนะ ต้องเยียวยาตัวเองนะ อย่าให้แบบแพ้เสียงในหัวด้านไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวออมจะมาดูหน่อยดีกว่าว่า สัตว์ที่ผูกพันกับคุณมากๆนั้นที่เป็นจิตวิญญาณที่อยู่กับคุณนะคะ หรือตัวตนของคุณที่ level up ขึ้นไปแล้วนะ หรือ higher self ก็ได้นะคะ ตามความเชื่อนะ ดูซิว่าตอนนี้เขาอะอยู่ในจุดไหนเขาถึงมาบอกคุณแบบนี้ค่ะ พลังงานที่มาสื่อสารกับคุณตอนนี้เขาอยู่ในจุดไหนหรอเขาถึงมาบอกคุณแบบนี้เขาอยู่ในจุดไหนโอ้โห The Tower เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างกับเขาเออแสดงว่าแสดงว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่ในระหว่างการสูญเสียแบบฉับพลันหรือเปล่าเพราะว่า ตัวตนที่ up level ของคุณเขาต้องเคยผ่านจุดนี้ค่ะ ผ่านการสูญเสียแบบปุบปับฉับพลัน เช่น น้องของคุณน่ะ แบบไม่ใช่น้องคือสัตว์เลี้ยงของคุณน่ะ แบบเขาเรียกว่าจากไปโดยกระทันหันหรือเปล่านะคะ หรือตัวตนที่ level up ของคุณนั้น หรือว่า higher self ก็ตามนะคะเขาเขาอยู่ในจุดที่เป็น The Tower มาก่อนค่ะ คืออยู่ในจุดของของความสูญเสียหรือเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นอ่ะแล้วเขาอยู่ในจุดไหนอีก เขาอยู่ในจุดไหนอีก พลังงานนั้นอยู่ในจุดไหนอีก โอ้โห The Empress แต่สิ่งนั้นนะมันทำให้ คือตอนนี้ออมมองว่าเขาเหมือนกับทำไมออมรู้สึกเหมือนเป็น เป็น เป็นเหมือนเป็น เป็นนางไม้ เป็นไกอา เป็นแม่ธรณีถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ สัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณตอนนี้อาจจะอยู่กับแม่ไกอา อยู่กับแม่ธรณี เขาอาจจะอยู่กับแบบนางไม้มีมีเทวดานางไม้หรืออะไรดูแลอยู่ก็ได้เนาะ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงที่คุณรักมากๆนะคะ เขาอยู่กับแม่ธรณี แม่ไกอา หรืออยู่กับนางไม้อยู่กับอะไรคุณฝังหรือเปล่าคะ คุณคุณฝังเขาไหมหรือว่าคุณเอากระดูกเขาไปโปรยที่ไหน The Empress เป็นแม่ของธาตุดินน่ะ อืม นะคะ ก็ก็แสดงว่าตอนนี้เขาอยู่กับไกอา ถ้าเกิดเป็น higher self หรือเป็นตัวตนขั้นสูงของคุณ เอ่อ หรือเป็นตัวตนของคุณที่ up level ไป ถามว่าเขาเป็นยังไงอีก เอาว่าตอนนี้เขาเขาเลอค่ามากเลย เขาเลอค่ามาก เขาเขาสมบูรณ์นะคะ เขาอยู่ในจุดที่แบบ อยู่ในจุดที่ up level กว่าคุณจริงๆนะ เขาถึงได้มาบอกข่าวสารนี้กับคุณ แต่เขาอยากจะบอกว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะนำคุณไปสู่ความสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง เขาอยากจะบอกแบบนี้ เพราะว่าเขาก็เคยผ่าน The Tower มาแล้ว แล้วตัวคนที่คน ตัวคุณที่ดูคลิปนี้กำลังเป็นสิ่งนั้นหรือเปล่า คุณอยู่ในจังหวะชีวิตที่แบบ เฮ้ย มันเกิดเหตุปุบปับ มัน มันเหมือนมันพังพินาศ มันเหมือนมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วเขาอยากจะบอกว่าเมื่อคุณผ่านไป คุณจะได้เป็นเหมือนเขา ก็คือความสมบูรณ์แบบ เขาอยู่จุดไหนแล้ว โห The Death นะคะ เอาว่าเขาคือสิ่งที่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้จริงๆค่ะ The Death เขาคือคนที่ไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกับคุณแน่ๆ อย่างที่อ้อมบอกอะค่ะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่จากคุณไปแล้ว แต่เขาอยู่ในจุดที่ดีกว่าคุณนะตอนนี้ เขาคือตัวคุณที่เปลี่ยนผ่าน up level ไปแล้ว ไม่ได้อยู่มิติเดียวกับคุณในตอนนี้นะคะ เป็นใครบางคน The Death ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตในโลกสามมิตินี้อ่ะ เขาจะต้องอยู่อีก step นึงจริงๆค่ะ จุดที่เขาอยู่ แต่เขาอยู่แบบดีมาก แบบอยู่เลอค่าสุดๆ เขาอยู่ในจุดไหนแล้วเขาถึงมาบอกคุณแบบนี้ Eight of Cups นะคะ Eight of Cups ในบางเคสนะคะ เขากำลังจะต้องเดินหน้าไปต่อ หมายความว่ายังไง ก่อนที่เขาจะต้อง ก่อนที่เขาจะต้องไปต่อนะคะ ไม่ว่าจะไปต่อใน ในมิติใดอะไรยังไงก็ตามอะนะคะ เอามองว่าเขาอาจจะอยากจะมาบอกคุณว่าเนี่ย ก่อนที่ฉันจะขยับไปอีก ไปเดินไปอีกอะเขาต้องก้าวไป คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีการขับเคลื่อน เขากำลังจะต้องไปต่อ แล้วเขาก็อยากจะบอกฝากสารเหล่านี้นะคะ ให้ออมมาบอกคุณค่ะ เขาจะต้อง เขาจะต้องไปข้างหน้า เขา เขาอยากจะบอกว่า โลกสามมิติที่คุณอยู่อ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันดี แต่มันดีเฉพาะในด้านที่แบบมันมีไง ถ้ามีเงินคุณจะมีความสุข ถ้าคุณมีบ้านดีๆอยู่ มีรถขับ มีพ่อแม่ที่ดี มีเพื่อนที่ดี มันจะ มันจะดี มีความสุขบนโลกสามมิติอ่ะ แต่ว่าสำหรับพวกเขาอ่ะ คือมันไม่ต้องพึ่งพาสิ่งเหล่านี้เลยไงคะ ไม่ต้องมีเงิน ไม่ต้องมีอะไรแบบที่เรา เรารู้สึกว่ามันจะต้องมีบ้านรถอะไรอย่างเงี้ย มันก็แค่แปดถ้วยอะค่ะ แต่ว่ามิติที่เขาอยู่อะ มันเป็น The Empress อะ มันดีกว่ามิติที่เราอยู่ตรงเนี้ยมากมายเลย อืม งั้นขอบทสรุปหน่อยว่า อยากจะสรุปอะไรให้คนที่ดูคลิปนี้บ้างอะ พลังงานนั้นอยากจะให้บทสรุปอะไรกับคนที่ดูคลิปนี้ Eight of Pentacles นะคะ ก็คุณจำเป็นต้องใช้ชีวิตบนโลกสามมิติเนี่ยไปเรื่อยๆแหละ Eight of Pentacles อะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะ เราก็อยู่ เขาเรียกว่าอยู่ไปตามกรรมเราเนาะ ถ้ายังไม่หมดกรรมนะคะ เราก็ยังต้องอยู่ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ พลังงานนั้นก็อยากจะบอกว่าเราก็จำเป็นต้องใช้ชีวิตต่อไปก่อน เราก็ต้องอยู่แบบนี้แหละค่ะ ทำแต่ละวันให้ดีที่สุด แปดเหรียญมันเป็นการทำอย่างตั้งใจเนาะ นะคะ แปดเหรียญเป็นการทำอย่างตั้งใจ ทำไมออมพูดออมอยากร้องไห้ แปดเหรียญน่ะ เป็นการทำอย่างตั้งใจ ตั้ง ตั้งใจทำชีวิตทำให้ดีที่สุดนะคะทุกคน อืม ตั้งใจทำชีวิตทำให้ดีที่สุด แล้วก็พยายามสังเกตตัวเองอยู่เสมอว่า เราแพ้ เราแพ้เสียงในหัวด้านที่ไม่ดีของเราอะ มากน้อยแค่ไหน ออมว่าพลังงานนั้น เขาอาจจะแบบว่าอยู่รอคุณได้ไม่นานหรอก เขาก็ต้องไปข้างหน้า ส่วนเราอะมีหน้าที่คือทำของเราไปค่ะ แล้วในวันหนึ่งอะเราก็จะได้ up level ไปตามตัวตนของเราที่เขาล่วงหน้าไปแล้วนะคะ หรือว่าน้องหมาน้องแมวสัตว์ที่เรารักมากๆที่เขาล่วงหน้าเราไปแล้วอะค่ะ เขาอยากให้เราทำให้ดีที่สุดในแต่ละวัน ทำ ทำไปแบบที่เขาฝากบอกไว้ตอนต้นแล้วอะนะคะ Four of Swords นะคะ เหมือนเขาอยากจะบอกว่าอย่าลืมพักด้วยนะ เวลาที่เพื่อนๆที่ดูคลิปเนี้ยเหนื่อย ออมมองว่าเขาอะอยู่เคียงข้างนะ แม้ว่าจะเป็นมิติที่ซ้อนทับกัน แต่เขาอยู่เคียงข้างเพื่อนๆเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็น higher self สัตว์เลี้ยงที่เพื่อนๆรักหรือว่าแบบตัวตนที่เขาอยู่อีกมิติหนึ่งอะ ถ้าเหนื่อยก็พักบ้าง เพื่อลุกขึ้นมาทำในแต่ละวันให้ดีที่สุดต่อไปนะคะ Seven of Wands อืม เขาบอกว่าสู้ๆนะ สู้ๆนะ เธอทำได้ เหนื่อยก็พักแค่นั้นแหละ ก็เหมือนนกฟีนิกซ์นี่ไง เหนื่อยก็พัก แล้วสุดท้ายเธอก็สามารถที่จะกอบกู้ร่างตัวเองขึ้นมาได้ใหม่นะคะ อืม เขาน่าจะอยากมาให้กำลังใจเนาะ เหมือนกับมาให้คำเตือน มาให้กำลังใจ แล้วก็มาแสดงตัวตนให้รู้ว่าเขาอยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยนะคะ ใต้สำรับนะคะ Queen of Swords แล้ววันหนึ่งอ่ะเพื่อนๆจะเป็นคนที่แข็งแกร่งนะ เนี่ยดูสิเขาอยู่ด้วยทุกที่เลยเนาะ เขาอยู่กับเพื่อนทุกที่ ออมว่าเขาอยากให้เพื่อนๆมั่นใจในตัวเองอะค่ะว่าเพื่อนๆทำได้นะ ไม่ว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังเจอกับ สถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรก็ตามอะค่ะ เขา เหมือนมาอยู่เคียงข้างแล้วคอยให้กำลังใจว่าจงมั่นใจ ในความเป็นตัวของตัวเองแล้วจงมั่นใจในสิ่งที่เพื่อนทำ ขอแค่ทำให้ดีที่สุดในแต่ละวันเหนื่อยก็พักบ้างเขาอยู่เคียงข้างเสมอนะคะสู้ๆนะประมาณนี้นะ นะคะเพราะว่าอะไร เส้นทางเนี้ย มันเหมือนอยู่คนเดียว แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเส้นทางที่ เราทำเองแล้วเราได้เองอะค่ะการปฏิบัติภายในอะมันไม่มีใครมาได้กับเราหรอกเราได้เราได้ด้วยตัวเราเอง แม้ว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างจะมีคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะแต่การปฏิบัติมันเป็นสิ่งที่เรารู้รู้ด้วยตัวเองอะค่ะเป็นปัจเจกบุคคลจริงๆเนาะ เส้นทางนี้ยังอีกยาวไกลนะคะ อืมก็จงมั่นใจในเส้นทางที่เราเดินค่ะแล้วอย่างน้อยๆก็ให้เรารู้ว่าแม้มันจะดูเหมือนโดดเดี่ยวนะคะแต่ว่า higher self หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เพื่อน ที่เพื่อนรักมากๆที่เขาจากไปแล้วนะคะหรือว่า เป็นตัวตนของเพื่อนที่อัพเวลไปแล้วอยู่ในอีกมิติหนึ่งนะคะเขาคอยให้กำลังใจเราอยู่เสมอนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าชอบก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์ ได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็อยาก support ออมมีรายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะกดเข้าไปดูได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย